สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำเป็นสกูชี่นะคะ
ที่ง่ายที่สุดค่ะ
ก็ ง่ายๆเองค่ะขั้นตอนแรกนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่สองอย่างนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะเตรียมลูกโป่งค่ะ
ครีมกับ ครีมนะคะ
แล้วก็ ครีมใช้เป็นครีมอะไรก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอายางมาก
ไม่ต้อง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยางไม่ใช่ยางก็ได้
ไม่ใช้ยางก็ได้ค่ะ
มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ใครก็จะใช้ยาง
จับอันนี้ไว้ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องรอละ
เดี๋ยวเอาออกให
เดี๋ยวขอไม่ต้องเอาออกหรอก
้
บีบลงไปเลยค่ะ
คือชอบแย่งกันแบบนี้เห็นไหม
อะไรแม่ไม่ต้องมาพูดเลย เอาโอเคค่ะ ก็
ฝนตก
ฝนตกนะคะ ก็เลยต้องพูดแรงนิดนึง
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราขอตัวไปทำให้เรียบร้อย
เราก็ใส่ไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปใส่อีกนะคะ โอ้ จะบอกให้ครีมหอมหอมนะคะ
โอเคค่ะ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นวิธีการมัดค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปมัดก่อน นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะเราว่าไม่ใช่สเอ้ย เราว่าไม่ใช่สกูชี่แล้ว แต่มันเป็นลูกโป่งยืดแล้วค่ะ มันก็ยืดมากๆเลยค่ะ
สกุชชี่นะคะ
นี่นะคะก็แรงมากๆเลยค่ะ เป็นลูกโป่งยืดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย แตกเลยเธอทำนี่นะคะ มันแตกแล้วค่ะ เพราะว่าเราแย่งกันนะ เกิดปัญหาอย่างนี้ทุกครั้งเวลาลงคลิป
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค แล้วก็จะแตกออกมานะ เพราะว่าเพื่อนพี่นี่ ดึงไปจน นี่จะให้ดูใกล้ๆ โอเคค่ะ ก็เฮ้ยเหมือนมันออก
มันมีวิธีแก้นะคะ คือเทปใส่กันน้ำนะคะ
เทปใส่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องดูนะ
เทปใส่กันกันน้ำนะคะ
ว่ามันอยู่ทางไหน นี่นี่นี่ตรงนี้เลย
กันน้ำนะคะ
นี่มันจะ
เทปใส่กันน้ำเท่านั้นนะคะ
ดึงมาให้เราหน่อย ใช้ได้แต่เทปใสนะคะ เทปดำนี้ไม่มีการใช้เลย
ขอตัวเช็ดก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะติดลงไปเลย
มันมันติดไม่ได้ถ้าไม่เช็ดเฮ้ย
เช็ดเช็ดเช็ด
ทะเลาะกันอีกแล้วเห็นไหมอย่างนี้ล่ะ
อะไรไม่ต้องพูด นี่ค่ะก็เลยแบบนี้นะคะ ก็ได้แล้วเรียบร้อย แต่เวลาบีบนะคะ เทปใสก็จะออกมาค่ะ อ่าโอเคค่ะ ดูนี้โอเค คลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ